พี่หมีให้น้องหน่อยสิลูก เอามันมาเลี้ยงแล้วก็ต้องทำใจมันจะกินอะไรก็ต้องให้มัน มีน้องเป็นคนไม่ได้ก็มีน้องเป็นแมวไป ไม่ต้องให้เยอะก็ได้เปลือง
มามา
เจ้าเงินเจ้าทอง
นี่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 แม่มีชุดว่ายน้ำนั่นนั่นนะ
โอ้
โอ้ ดูดูดูอุ้ยแม่อยากเป็นเด็กอีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้สวย
นี่มันชุดบิกินี่นี่
ใช่ก็มาเซียวอะตัวละร้อยเองอ่ะเนี่ยแล้วก็มีชุดเดียวด้วยอะลูกแม่เอามา
หนูอยากได้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแบ่งแบ่งกันใส่อย่างนี้นะ
แต่หนูไม่ชอบลายวัวค่ะไม่เอาหนูอยากได้
อ่ะอ่ะ อุ้ยอย่าแย่งกันสิ
น้องก็อยากได้เหมือนกันไหมล่ะ อุ้ยไม่เอาขอ
ลองก่อนลูกลองก่อน
เอามา
โอ้โอ้โอ้คนละตัว
เฮ้ย
ลองสิลูก
กางเกงในเล็กขนาดนี้ใครจะไปอยากได้เนี่ยอุ้ยขออันนี้นะ อย่า
เดี๋ยวแต่งชุดว่ายน้ำนะลูกมันจะได้เล็กๆสิหยุดหยุดหยุดอย่าทะเลาะกันน้องได้เสื้อก็ให้น้องใส่ไปก่อนลูกได้บิกินี่ก็ใส่ไป
โอ้ย อย่า
เออแล้วจะไปเล่นกันที่ไหนล่ะ
จะไปเล่นน้ำบ้านพี่กุ๊กกุ๊กค่ะวันนี้เขามีกิจกรรมว่ายน้ำ
นี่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 แม่มี
เธอเราไปมือถือได้แล้วไปเต้นกัน
แฮมแฮมพี่มอสกับพี่กิวเขาคุยอะไรกันน่ะทุกคนมาแอบฟังกันสิ
บอสมีอะไรจะถามวะ
เป๊ปซี่
อ้าวชินจังไม่อยู่นี่นะ
ฮะอะไรอะฮะ นี่นี่พี่สาวครับ ดื่มหน่อยไหมครับ
เออเออไม่นะเกรงใจนะจ๊ะ
งั้นดื่มเพื่อดวงตาของเธอ
ทำอะไรอยู่นะ
ก็ฉันคอแห้งนี่นาอ๋อแย่แล้วสิเงินทอนเงินทอน หนึ่งสองสาม
แล้วนี่เขาก็ไม่ได้ให้เอาเงินมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็รีบเกินไปเลยลืมกระติกน้ำแม่ก็เลยบอกว่าให้เอาเงินไปซื้อชากินแทนยังไง
แย่จริงๆเลยอ้าวรถไฟมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหโห
จังเลย
จังเลยนะ ดีใจจังเลยอ่ะที่จะได้ไปเที่ยว
แต่ว่าถึงเวลาให้กินข้าวเลยนะ ก็เมื่อเช้าลูกแม่รีบมากเลยก็เลยไม่มีอารมณ์กินข้าวเช้าเลยนะสิ คาสมะคุงกินหน่อย
เอาละ
เปล่า
ไปเดี๋ยวชอบ มองไป
พี่มีน้องนอนดูอยู่นะ
ขอโทษค่ะ ขอลง
สายตาอ้อนวอนไหม ให้มันอ้อนวอนก่อน ให้มันอ้อนวอนก่อน
โอเคไหมครบ
อ้อนวอนก่อน ให้มันอ้อนวอนก่อน
เอาละ
แมวกินปูไทย
นี่ฉันจะไม่อยู่
น้องแสดงว่ามันชอบมากเลยนะเนี่ย กี่ชิ้นแล้วลูก ห้าได้ยัง
ไปรีบลงครัวด้วยกันกับ
ห้าถึงยัง
หมู่
บ้านฟุรุซาโตะ
ยินดีต้อนรับมากันแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ แหมน่าคิดถึงจัง เหมือนกับบ้านของคุณยายเลยนะเนี่ย
บ้านหลังนี้น่ะถูกจำลองออกมาให้เหมือนกับบ้านเมื่อสองร้อยปีก่อนเลยล่ะค่ะ
คนอะไร มีน้องเป็นแมว
แข่งเป่าทิชชู่ใครเป่าได้นานสุดชนะ เริ่ม
ตามพร้อมไหม
ปิดเทอมค่ะ มันก็จะมีเด็กวุ่นวายอยู่หนึ่งคน ที่น้ำก็ไม่อาบเล่นแต่แพดอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีอยู่หนึ่งคนแหละของทุกบ้าน
หน้ามืดเลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยขอ ขอ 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 ขอ
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ
Such a weird feeling when you and someone
我对出现活动。
เห็นไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวขอใหม่อีกทีได้ไหม ทำไมทำไมเธอนิสัยแบบนั้นนะมิมี่ น้องเอาตักไอ้ถุงนี้ออกก่อนเร็วถุงนี้มันบังน้องเลื่อนถุงออกมานิดนึง น้องเปลี่ยนเพลงเร็วเดี๋ยวมันเข้า YouTube แม่อีทแล้วเดี๋ยวมันตัด อ่ะพร้อม เดี๋ยวมันโดนในนี่ไงโดนลิขสิทธิ์ไง อ่ะพร้อม
This one here smells great.
ยั่วมันก่อนนะ
Which one? Mm.
ยกขึ้น สูง
Smells like mother's crazy sister Kate.
ยกขึ้นให้สูง
Oh, you think so?
อิ่มแล้วเหรอ
Yeah, I do. It smells so good.
ยกขึ้นให้สูง
She couldn't have been that crazy. I don't think so. Oh, you don't think so, huh?
ไม่สน น่ะ
Well, she put her poodle one time in a microwave oven to eat it?
เร็วๆยกขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเอา
To eat it?
ขึ้นอีก
Oh, no.
มันน่าจะอิ่มแล้วไหมอ่ะ
No, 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 silly.
อิ่มแล้วแน่เลยมันไม่
To try it.
ตาม
No, no, no.
บ้านเรามีของเล่นอยู่สามตัวนะคะ มีเจ้าเงินเจ้าทอง มีเจ้ามัดหมี่ แล้วก็เจ้า มีมี่ค่ะ
Smells like mother's crazy sister Kate.
นี่คือของเล่นของแม่อีทนะคะ
So, yeah, I do. It smells so good.
น้องตั้งไว้แบบนั้นเดี๋ยวมันก็กินของน้องหมด หรอก เอาออก
She couldn't have been that crazy.
ใส่ถุงให้ดี ใส่ถุงพลาสติกให้ดีค่ะ
I don't think so. Oh, you don't think so, huh?
เออ
Well, she
ถ้ากินอิ่มแล้วเอาใส่ถุงพลาสติกให้ดี
one time
เดี๋ยวมีมี่ขึ้นกินแน่นอน ผูกปากให้เรียบร้อยลูก
oven eat it? Yeah, to eat it? Oh,
น้ำอยู่ตรงนี้
no, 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 no.
ถามว่า
No, no.
ของเล่นตัวไหนดื้อที่สุดคือตัวนี้ค่ะ
No, silly. To try it. No, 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 no.
นี่น้ำน้องอยู่นี่
And they were both found dead. She must have been out of her head.
น้ำน้ำน้องอยู่โน่นเดี๋ยวน้ำแข็งละลายหมดลูกไปกินน้ำซะก่อนแล้ว ตั้งแต่เช้ายังไม่กินน้ำเลยกินน้ำสักก่อน กินสักครึ่งแก้ว ยังไม่กินน้ำเลยตั้งแต่เช้า
Crazy sister Kate. Oh, you think so? Yeah, I do. It smells so good. She couldn't have been that crazy. I don't think so. Oh, you don't think so, huh?
เจ้าเงินเจ้าทอง
Well, she put her poodle one time in a microwave.
อันนี้คือเจ้ามัดหมี่ค่ะ ส่วนที่วิ่งไปคือเจ้ามีมี่
This one here smells.
เจ้าเนี่ยเดี๋ยวตาจะเสียเอาสักวันหนึ่ง ตั้งแต่เช้ายังเล่นไม่หยุดเลยเผ็ดนั่นน่ะ
น้องดาว
โอเคแค่นี้ก่อน